เร็วเร็วเร็ว
พี่ เราก็แอบกินข้าว
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนก็ด้วยผมทวน ไปหาอะไรกินก่อนนะผมทวนเนี่ยลุงกร พักเบรกครับผม
จะดีเหรอเนี่ย
ลุงกร ตอนเที่ยงไปซื้ออะไรมา ตอนเที่ยงไปได้อะไรมา
เที่ยงไปนอนเล่น
ไม่ได้กินข้าวหรอ
ที่ไหน
ไม่ได้กิน
ผมหาลุงกรไม่เจอ
ไปนอนคอนโด
โอ้โหพระเจ้าคอนโดซะด้วย
คอนโด ต้นตะขบใช่ไหม
ที่ไหน
คอนโดเขาจะขบบ้านโน้นนะ
มีที่นอนเหรอ
นี่เย็นจิ๊บ
ไหนตรงไหนลุงกร
นะ นู่นนะคอนโดเลยนะ ไม่ใช่คอนโดผมคอนโดผมมีที่ไหนล่ะ
ผมเมื่อตอนเที่ยงผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากิน
ผมมีแต่ทาวน์เฮาส์
ก๋วยเตี๋ยวไก่
คุณขึ้นข้างบนกันไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ขึ้นผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่มากิน
อ๋อถึงว่าหายไปไหน
ไม่มีใครไปเลยเนาะผมก็ว่าจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่มีใครพูดเลย
เออผม ใช่ผมเห็นหายไปหมดผมก็เลย
ผมไปซื้อเนี่ยลุงร้านลุงเรานี่แหละ
ไปกินแล้วกู
ร้านลุงกับป้า
ได้น้อย
ก็บอกเพื่อนกันก็
บะหมี่
เพื่อนเพื่อนสหายก็ไม่มีอยู่ก็ไม่รู้จะทำไงเนาะ
แต่ถ้าไปร้านนั้นก็จะเป็นอีก แบบนึงเขาก็จะบึ้มบัมซัมเบ้
ร้านนี้กินแล้วรสชาติใช่ไหม
ลุงอร่อยอยู่แล้วของลุงอ่ะ ก็แต่ละร้านก็เอกลักษณ์ของเขา มีความนุ่มความอะไร ไก่ แต่ไม่ได้เอาไก่ผมเอาแค่เนื้อลงก่อน ช่างเก้งก็มาครับผม นี่ช่างใหญ่
ดูหน้าดิไม่ไหวแล้ว
ช่างใหญ่
ใหญ่อะไรอ่ะไม่มี
พักเที่ยงครับ
เที่ยงยังไงจะบ่าย4 โมงแล้ว
ไม่มีแล้ว
เหนื่อยแล้วพากันเหนื่อยแล้วไประวังสมรถประเมินแล้วทุกก่อนเนาะ
ไอ้ ไอ้นี่แม่ง มอง
อะไรนะ
มันมามันเลี้ยวไปมองแปลกๆไอ้เหี้ยนี่ไอ้แค่ตัวขนาดนี้นะมันเมามาไอ้เหี้ยเอาไม่อยู่
ลองรถนม
เชื่อไหม เอาไม่อยู่นะมันเมามา
เมาม้า
เออตัวที่มันเดินเข้ามาที่นะมันเริ่มเลิกอ้วนบึก
สวัสดีครับผม
เออปีนเข้าไปมาเยอะ
ว่า
ไก่ย่างหอมๆควันฟุ้งๆทั้งสองคันเลยครับผม
ได้เอา ซ่อม มีคนจองไหมป่ะเนี่ย ฮะ
ยังจ้า
ยังใช่ไหม
พิเศษผู้ใดซับออกไปแล้ว
ฮะ ผ่านค่ะพี่
VIP
ลุงกรข้าวเหลือไหมลุงกร
สับมันจะกินได้ไหมสับ
เองได้ดูข้าวปะ
ข้าวเหลือครึ่งหม้อ
ลูกค้าแก่แล้วฟันไม่ดี
อ๋อมันไม่ดีเอามาก็ไม่เอาเครื่องปั่นมาเลย
เออ เขาว่าจะปั่นแล้วอยู่
ปั่นไม่รู้ปั่นไม่ดี
มันไม่ได้
นี่ทุกคนดู
รสชาติไม่ได้อารมณ์
ไก่แดงครับผม กับพ่อค้าอีกแล้วครับผม
อันนี้ชิ้นเล็กบาทครับผมตอนเล็กบาท
ให้ทุกคนเห็นชัดๆเลยครับ จะได้มาช่วยอุดหนุนพี่เขาหน่อยครับผม
ข้าวสองห่อครับ
มาไกลกินแค่นี้
อันนี้สับน้อยๆสับไม่ต้องสับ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 หมูให้มันนิดหน่อย เอาเป็นกี่ชิ้นดิ
เอาสับแบบนี้ไหม
หกชิ้น
ผมเอาข้าวห่อหนึ่ง
หกชิ้นพี่ อันนี้เอาหกชิ้นหมูเนี่ย
อันนี้ก็จักบาท
โอ้ย
สิบ
โอ้ตอนยังไงวะ
อุปกรณ์ 6ชิ้นเลยครับผมทุกคน
พิเศษด้วยนะ
ไม่ใช่ให้สับเป็นหกชิ้น
นึกว่าเอา 6 ชิ้น
แต่ซื้อชิ้นเดียว
อ๋อ
ซื้อชิ้นเดียว
ผมก็นึกว่าเอา6 ชิ้น
ให้ทำเป็นหก
นี่ช่างใหญ่ก็มาครับผม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ขอบพระคุณครับ
ได้ห้า
เข้าห้าเอา
ผมเอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะครับ
จักบาทแล้วนะ
ได้ ข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวสองห่อ
นี่ผมทุกคนมาอุดหนุนพี่เขาด้วยครับผมทุกคน
นะ 30ข้าวเหนียวสองห่อนี่30เหรอ รวมแล้วนะ
ตัวนี้ชิ้นเดียวเองเนาะ
เป็นอย่างนั้นไป
70แล้วมั้งเนี่ยตัวนี้ห้าชิ้นห้าหก
หน่อย นี่ก็เหลืออยู่50แต่แล้ว
เออ
พูดกระเป๋าแบบง่ายนึง
อันนี้ชิ้นตั้ง10 บาทเหรอ
ได้ กระเป๋าใหญ่ขนาดนั้นมีตังค์แค่50อ่ะ
จะมีตังค์50 บาทเหรอ
เก้งเอาอะไรเหรอ
อืม
โอ้โหดูของช่างเก้งครับผมทุกคน
เอ๊ะผมจับเนี่ยผมดูว่ามันร้อนไม่ร้อนเลยนะไม่ร้อนเลยอ่ะ
เนี่ยในเตาอ่ะทานอ่ะ
โอ้โหเอาทานแล้วนะมันจะกินได้ไหมละทานอ่ะ
ร้อนแน่นอน
ย่างก่อนได้ไหมเพราะว่าคนพวก
ได้
ผม
เพื่อนยังไม่ไป
เอาหมูชิ้นหนึ่งครับผม
เป็นเท่าไหร่
เป็นตอนนี้เป็นสี่
เป็น40นะโอเคตามนั้น
ยี่สามเป็นสี่
โอ้โหสบายใจเลย อย่างน้อยเหลือขวัญถุงไว้สัก10 บาท
ผมเอาชิ้นหนึ่ง อันนี้หมูเหรอ
หมู
หรือว่าวันนี้จะกินหมูเอาหมูอีกชิ้นหนึ่งครับ
จบ
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ25 บาท
25
รู้แล้วจะถามทำไมว่าขาหักออก
อ่า <laughs>
ผมราดน้ำจิ้มเลยนิดนึง
เต่าก็ได้กินกันเต่า
โอ้
จองลูกมาแล้วนะเต่านะ
ผมว่าตัวเล็กอะมันเป็นตัวเมียแน่เลย
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมีย
มันมีนมเหรอ
มันอันนี้มันมีตัวหน่อยตัวใหญ่ตัวพอๆกันแล้วพร้อมกัน
มัน ผมยังแต่เขาบอกว่า3 ปี 4 ปีจะรู้ผู้เมีย
น่ะรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
นะ ผมก็
ครับผม
ไปครับผมทุกคน นี่
รถเด้อ
คนเริ่มมาซื้อกันแล้วผมตัวนี้
เก่งบอกไม่รู้จะไปทางไหนเลยคนไม่ เข้าซอยไปเลยเก่งถอยเข้าซอยไปเลยถอยเข้าไปถอยเข้าไปเข้าซอยไปเลย ไปไปเข้าซอยไปเลยแล้วออกไปเลย
ข้าวมีอยู่นะพี่ใหญ่
พี่ซื้อข้าวเหนียวมาแล้ว
อ่ะนั่งนี่เลยของใครเป็นของใคร
มาม่าผม
เก่งนั่งนี่เลยนั่งนี่นั่งนี่ นี่ด้วยป่ะ
เอาผมล่ะ
คุณไม่ได้สั่งนี่
สั่งสิ
เอาแล้ว
ก้อนเผื่อผมด้วยนะ
ฮะตอนไหนวะ
ก็เดินออกไปไง
เรื่องจริงวะเนี่ย งั้นต้องได้กินไดโนเสาร์แทนแล้วล่ะตอนนี้เพราะมันไม่ได้มากันเลยจริง <laughs> ลืม จริงปะเนี่ยมากินด้วยกัน
ไม่เป็นไรหรอก
มีอยู่กันใน3-4ไม้เนี่ยก็จะกิน คุณก็แหม
ไม่พอผมหรอก
โอ้คุณจะไปกินอะไรเยอะแล้ว แบ่งกันกินก็แบ่งกันกินว่ะ
คนวันนี้ผมซื้อหมู
ไก่ไม้หนึ่งหมูไม้หนึ่งหมาไม้หนึ่ง
อ้าว วันนี้ผมเอาหมูหมดเลย ทุกคนอร่อย
กรุงเทพเขาไม่ค่อยกรุงเทพเขาชอบโกหก พอถึงเวลาซื้อจริงซื้ออย่างอื่น คนอื่นไม่โดนด้วย
ไม่ได้โกหกโกหกคนไม่เป็นหรอก ผมพูดความจริงหมดอยู่ที่คนจะเชื่อหรือเปล่า
เย็นนี้เหรอ เย็นนี้เหรอ ซื้อตอนไหน
บ่หูแล้ว
ใจไหนแล้วเนี่ย
นุ่มมาผมว่า
อ้าว น้ำจิ้มมีด้วยเหรอ อ๋อ
เขาให้มาอยู่
ตายแล้ว มันไม่ใส่เลย จะใส่ตรงไหนได้อย่างเงี้ยถ้วยไม่มี ไม่กินก็ได้ไหม เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว
ดูครับฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยผมต้น วันนี้ช่วงพักเที่ยงลุงกรพามาซื้อไก่กินครับผมต้นนี่ กับช่างเก้งครับผม
พักเที่ยง
พักเฮ้ย <laughs> พักเบรกครับผมต้น โอเคผมต้นขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากผมต้นคุณจากใจผมต้น ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนที่ไรขอบคุณมากๆครับผม
ได้ลงคลิปไปเที่ยวเกาะล้านไหม
เยี่ยม
ได้ลงคลิปไปเที่ยวเกาะล้านไหม
ได้อยู่